ออกด่านประตูเหล็ก ออกจากแคว้นสมารกันคณะของอาจารย์เดินทางมุ่งตะวันตกต่อไปอีก150กิโลเมตรถึงแคว้นกุสันนิกผ่านแคว้นโคริสมิกรถึงแคว้นสันนะวกลงใต้อีก100กิโลเมตรก็เข้าสู่ทางภูเขาเป็นเส้นทางแคบๆเดินได้คนเดียวแหล่งน้ำผักหญ้าไม่มีเดินตามทางแคบๆที่ทุรกันดารเป็นระยะกว่า150กิโลเมตรก็ถึงด่านประตูเหล็กด่านประตูเหล็กตั้งอยู่ระหว่างช่องเขาแคบเป็นป้อมปราการสำคัญของถูเจียตะวันตก ในสมัยนั้นเนื่องจากชัยภูมิเป็นผาหินสูงชันและผาหินเหล่านี้ก็เป็นหินแร่เหล็กจึงอาศัยความสะดวกของภูมิประเทศจัดการสร้างประตูเหล็กขึ้นบนประตูแขวนกระดิ่งเป็นสัญญาณบอกเหตุจึงได้ชื่อว่าด่านประตูเหล็กเพราะเหตุนี้ออกจากด่านประตูเหล็กก็เข้าสู่ดินแดนของแคว้นตุขาราเดินทางอีกหลายร้อยกิโลเมตรข้ามแม่น้ำอามุทริยาก็ถึงแคว้นกุนดุดซึ่งเป็นเขตแคว้นที่รับพระราชทานของตาตุเชะเชะเป็นชื่อบรรดาศักดิ์โอรสองค์โตของเยฮูข่านพระชายานามเคเหอตุนเป็นน้องสาวของเจ้าแคว้นเกาชังฉีเหวินไทยพระน้องนางของเจ้าแคว้นเกาชังผู้นี้ตั้งแต่ได้ข่าวว่าเสด็จพี่มีราชสารให้อาจารย์นำติดตัวมาก็เฝ้าคอยวันคอยคืนแต่น่าเสียดายก่อนที่คณะของอาจารย์จะเดินทางมาถึงนางก็ล้มป่วยเสียชีวิตเสียก่อนขณะอาจารย์เดินทางมาถึงพอดีตาตุประชวรอยู่บนเตียงไม่สามารถออกต้อนรับได้ครั้นได้อ่านจดหมายที่มาจากแคว้นเกาชังแล้วก็ให้รู้สึกดีใจและเศร้าเสียใจระคนกันสะอึกสะอื้นรับสั่งกับอาจารย์ว่าศิษย์ได้พบอาจารย์รู้สึกดีใจเป็นอันมากขอให้อาจารย์พักอยู่ที่นี่สักระยะหนึ่งขอให้ศิษย์หายป่วยแล้วจะน้อมส่งอาจารย์ไปอินเดียด้วยตนเองต่อมามีพระอินเดียรูปหนึ่งได้รักษาตาตุด้วยการสวดมนต์ภาวนาจนอาการป่วยของตาตุค่อยๆดีขึ้นแต่ว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดถูกพระชายาที่สมรสใหม่ซึ่งยังสาววางยาพิษปรงพระชนภายหลังตาตุสวรรคตแล้วเจ้าชายที่ให้กำเนิดโดยน้องหญิงแห่งแคว้นเกาชังอายุยังเยาว์จึงถูกเถอล่อเจ้าชายที่เกิดแต่พระชายาองค์กรยึดอำนาจตั้งตัวเป็นเสะเสียเองและเอาพระชายาสาวของตาตุซึ่งก็คือแม่เลี้ยงมาเป็นเมีย อาจารย์มาเจอกับเหตุการณ์อันน่าเศร้านี้จึงเสียเวลาอยู่ที่นั่นเป็นเวลาเดือนเศษในระหว่างนี้ได้คบหาสมาคมกับพระเถระที่เคยเดินทางไปศึกษาที่อินเดียมาแล้วรูปหนึ่งพระเถระรูปนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักธรรมแห่งดินแดนภาคตะวันตกของเทือกเขาชงหลิงพระเถระชั้นสูงรูปนี้เดิมทีถือว่าเป็นผู้อาวุโสลูกศิษย์ของท่านก็ดูถูกอาจารย์เวลาต่อมาอาจารย์ได้โต้ปัญหาธรรมในวิภาษาศาสตร์ของหินยานทำให้ท่านยอมรับนับถือต่อแต่นั้นมาพอพบหน้าอาจารย์จะยินดีปรีดาลูกศิษย์ก็รู้สึกละอายใจเปลี่ยนท่าทีจากดูถูกเป็นยกย่องชมเชยหลังราชพิธีงานศพจบลงอาจารย์ได้อำลาจากเซะใหม่ท่านกล่าวกับอาจารย์ว่าดินแดนที่อยู่ในปกครองของศิษย์มีอยู่ที่หนึ่งชื่อแคว้นพลันแคว้นนี้มีผู้ขนานนามว่าเมืองราชคฤห์น้อยมีปูชนียสถานอยู่เป็นอันมากอาจารย์น่าจะแวะไปเที่ยวชมหลังจากนั้นจึงเดินทางต่อไปอินเดียขณะที่อาจารย์เตรียมจะเดินทางไปยังแคว้นพันตามคำแนะนำของเซะใหม่ก็เผอิญได้พบกับพระภิกษุจากแคว้นพันหลายสิบรูปซึ่งได้ข่าวการสวรรคตของตาตุจึงเดินทางมาเคารพศพทั้งสองฝ่ายเมื่อพบกันแล้วรู้สึกดีใจมากอาจารย์ถือโอกาสถามเส้นทางไปอินเดียพระภิกษุคณะนั้นจึงเชิญชวนอาจารย์ร่วมเดินทางทั้งกล่าวว่าเดินทางจากแคว้นพันลงใต้ไปอินเดียจะสะดวกยิ่งกว่าเส้นทางอื่นอาจารย์รู้สึกว่าเป็นวาสนาจริงๆจึงทำตามคำแนะนำอำลาเสะใหม่เดินทางร่วมกับพระภิกษุไปยังแคว้นพัน รัศมีพระเขี้ยวแก้ว คณะของอาจารย์พร้อมด้วยคณะพระภิกษุเดินทางมาถึงแคว้นพันปรากฏดังคำร่ำลือที่เปรียบเป็นราชคฤห์น้อยจริงๆบ้านเมืองใหญ่โตโออาวัดวาอารามสง่างามมากมายรวม100 กว่าอารามมีพระภิกษุไม่ต่ำกว่า 3,000 รูปแต่ส่วนใหญ่จะนับถือนิกายหินยานที่นอกเมืองทางทิศตะวันตกเฉียงใต้มีอารามแห่งหนึ่งชื่อว่าสังฆรารามยิ่งสวยงามอลังการภายในอารามเก็บของมีค่าไว้มากมายมักถูกพวกหัวขโมยโจรกรรมบ่อยๆในวัดมีรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณหนึ่งในจตุโลกบาลมีหน้าตาทะมึงทึงยืนเฝ้ารักษาการทำให้พวกหัวขโมยเห็นแล้วหวาดกลัวกล่าวกันว่าเมื่อไม่นานมานี้โอรสองค์หนึ่งของเยฮูข่านเคยนำทัพมาตั้งที่กลางแจ้งนอกวัดตั้งใจว่าวันรุ่งขึ้นจะเข้าจู่โจมปล้นของมีค่าภายในวัดแต่ในคืนวันนั้นเองก็เห็นท้าวเวสสวรรณยืนหน้าตาทะมึงตึงอยู่ข้างที่พักพร้อมตวาดถามว่าเหตุใดจึงนำทัพมารบกวนอารามสถานที่เงียบสงบหมายจะชิงทรัพย์หรืออย่างไร ว่าแล้วก็เงื้อหอกในมือแทงใส่หน้าอกของข่านน้อยจนทะลุกลางหลังข่านน้อยสะดุ้งตื่นที่แท้เป็นความฝันแต่นั้นมาก็รู้สึกเจ็บหนืบที่หัวใจต่อมาเคยคิดจะหาเกจิอาจารย์ทำพิธีสะเดาะเคราะห์เพื่อถ่ายบาปที่คิดไม่ดีน่าเสียดายคนที่ส่งไปเชิญเกจิอาจารย์ไม่ทันกลับมาก็ตายเสียก่อนเพราะทนความเจ็บปวดในหัวใจไม่ไหวภายในวิหารของวัดแห่งนี้มีพระเขี้ยวแก้วหนึ่งองค์ยาวนิ้วเศษกว้างประมาณ7 หุนสีขาวนวล ทุกครั้งที่มีงานประจำปีสาธุชนทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์จะเดินทางมานมัสการพระเขี้ยวแก้วมีรัศมีปรากฏให้เห็นทางทิศเหนือของอารามมีเจดีย์สูงหลายร้อยฟุตอยู่องค์หนึ่งพระสารีริกธาตุที่บรรจุในเจดีย์มักส่องรัศมีเรืองรองทางทิศตะวันตกเฉียงใต้มีอารามอีกหลังหนึ่งมีอายุเก่าแก่มากกล่าวกันว่าผู้ที่มาบำเพ็ญที่นี่จนสำเร็จอรหัตผลมีไม่ขาดระยะหลังจากนิพพานแล้วก็เข้าสถิตในเจดีย์องค์นี้ที่นอกเมืองห่างไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ25 กิโลเมตรมีเมืองชื่อเมืองทีไวและทิศเหนือของกำแพงเมืองห่างออกไป20 กิโลเมตรมีเมืองชื่อเมืองพอลีต่างมีเจดีย์อยู่องค์หนึ่งสูงหลายสิบฟุตกล่าวกันว่าอดีตครั้งที่พระพุทธองค์บรรลุธรรมใหม่ๆเคยได้รับถวายน้ำผึ้งกับข้าวตูจากสองคหบดีพุทธองค์จึงได้สมาทานศีลห้ากุศลกรรม10แก่พวกเขาทั้งประทานพระเกศาและเศษพระนขาเล็บนิ้วให้เมื่อพวกเขากลับประเทศจึงทำตามคำแนะนำของพระองค์สร้างเจดีย์สององค์นี้มาบรรจุพระเกศาและพระนขาเพื่อเป็นที่สักการะแก่คนรุ่นหลังทางตะวันตกของเมืองห่างออกไปประมาณ35 กิโลเมตรยังมีเจดีย์อีกองค์หนึ่งกล่าวกันว่าเป็นโบราณสถานที่ตกทอดมาแต่สมัยพระกัสสปะพุทธเจ้า ไม่รับเงินทองของมีค่า ขณะนั้น ในวัดวสังฆรารามมีพระรูปหนึ่ง มีความรอบรู้แตกฉานในพระไตรปิฎกของหินยานมากมีนามว่าปรัชญากร เป็นพระเถระซึ่งจาริกมาจากแคว้นกกกะเพื่อมานมัสการสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในเมืองราชคฤห์น้อยนี้เช่นกันพระรูปนี้แม้พรรษาน้อยแต่มีสติปัญญารอบรู้กว้างขวาง โดยเฉพาะต่อหลักธรรมของนิกายหีนยานจะช่ำชองมากเมื่อท่านได้ข่าวว่าพระเซียนจังซึ่งจะเดินทางไปแสวงธรรมที่อินเดียผ่านมา จึงได้พบปะแลกเปลี่ยนปัญหาธรรมกัน ทั้งสองสนทนาถูกคอกันมาก อาจารย์เสี่ยนจังยกปัญหาบางประการในโกศศาสตร์และวิภาสาศาสตร์มาถามท่าน ท่านล้วนสามารถตอบได้อย่างไม่ติดขัด ดังนั้นอาจารย์จึงพำนักอยู่ที่นี่เป็นเวลาเดือนเศษเพื่อศึกษาวิภาสาศาสตร์กับท่าน ขณะนั้นทางตะวันตกเฉียงใต้ของแคว้นพันมีแคว้นเล็กๆอยู่สองแคว้น ชื่อแคว้นยุมัทะกับแคว้นยุสการ ได้ข่าวว่าอาจารย์เสี่ยนจังเดินทางไกลมาจากแผ่นดินจีน มีความปรารถนาใคร่พบเพื่อถวายอุปถากจึงส่งทูตมาขอนิมนต์แต่อาจารย์ไม่อยากเสียเวลาการเดินทางจึงตอบปฏิเสธแต่ทูตทั้งสองแคว้นไม่ละความพยายามจนไม่อาจปฏิเสธได้จึงจำเป็นต้องเดินทางไปรับการถวายเจ้าแคว้นยินดีมากต่างก็ถวายเงินทองของมีค่ามากมาย แต่อาจารย์ก็ปฏิเสธบอกว่าการเดินทางครั้งนี้จุดประสงค์ก็เพื่อแสวงธรรมอันทรัพย์สินเงินทองนั้นเป็นของนอกกายท่านไม่เคยให้ความสำคัญจึงปฏิเสธไม่ขอรับ พระพุทธรูปยืน พระพุทธรูปยืนสูง150 ฟุตคณะของอาจารย์เดินทางจากแคว้นพัน มุ่งลงทางตอนใต้ต่อ เตรียมเข้าสู่ภูเขาหิมาลัยภูเขาหิมะเมื่อข้ามภูเขาหิมาลัยได้ก็เข้าสู่ดินแดนของอินเดียแล้ว แต่ว่าความหฤโหดของเส้นทางบนภูเขาหิมาลัยมีอันตรายรอบด้านยิ่งกว่าเส้นทางที่เดินผ่านมาแล้วหลายเท่าภายใต้การนำทางของอาจารย์ปรัชญากร เดินทางถึงแคว้นกัจจะจากนั้นมุ่งหน้าตะวันออกเฉียงใต้เข้าสู่เทือกเขาหิมาลัยนี่เป็นเส้นทางช่วงสุดท้ายก่อนเข้าสู่ประเทศอินเดียและก็เป็นเส้นทางที่ลำบากที่สุดอันตรายที่สุดระยะทางกว่า300กิโลเมตรตลอดทางล้วนเป็นทางเล็กๆแคบๆซึ่งเกิดจากธารน้ำแข็งมีอันตรายทุกฝีก้าวถ้าไม่ใช่แรงศรัทธาเพื่อแสวงธรรมแล้วคงไม่มีใครยอมเสี่ยงชีวิตทนลำบากตรากตรำเช่นนี้เป็นแน่ผ่านการเดินทางอันแสนหฤโหดในที่สุดก็เข้าถึงแคว้นพามิยานแคว้นพามิยานเป็นแคว้นที่ตั้งอยู่ในหุบเขามีวัดวาอารามมากแต่ส่วนใหญ่เป็นวัดของฝ่ายหินยานครั้นราชาแห่งแคว้นพามิยานได้ข่าวว่าอาจารย์เดินทางมาถึงก็เสด็จออกต้อนรับและพาเข้าวังไปรับการถวายเป็นเวลาหลายวันติดต่อกันที่นั่นมีพระเถระฝ่ายนิกายมหาสังคิกวาสอยู่สองรูปมีนามว่าอาจารย์อารยทูตรูปหนึ่งและอารยเสนอีกรูปหนึ่งพระทั้งสองรูปมีความรอบรู้ในหลักธรรมมากเมื่อได้พบอาจารย์ต่างก็มีความรู้สึกไม่อยากจะเชื่อว่าประเทศจีนที่อยู่ดินแดนไกล จะมีพระเถระที่มีสังฆลักษณะดีอย่างเช่นอาจารย์ พวกเขาต้อนรับอาจารย์เป็นอย่างดีและพาชมสถานที่ต่างๆ ที่เนินเขาแห่งหนึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองมีพระพุทธรูปยืนแกะสลักด้วยหิน150 ฟุตทางตะวันออกของพระพุทธรูปมีอารามทางทิศตะวันออกของอารามยังมีพระพุทธรูปยืนของพระศากยมุนีพุทธเจ้าแกะสลักด้วยหินแก้วกาดสูง100 ฟุตหินแก้วกาดมีลักษณะคล้ายทองคำเป็นยอดของแร่ทองแดงที่มีอยู่ในธรรมชาติมีในประเทศเปอร์เซีย เป็นแร่ที่มีคุณสมบัติไม่เปลี่ยนเป็นสีดำแม้เวลาจะผ่านไปนานวันนำมาแกะสลักเป็นพระพุทธรูปจะแลดูเด่นสง่ามอลังการมาก ภายในวัดยังมีพระพุทธไสยาสน์พระนอนหนึ่งองค์ยาว 1,000 ฟุตสวยสง่าอลังการจากที่นี่ไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้100 กิโลเมตรข้ามภูเขาหิมาลัยถึงลำธารเล็กมีวัดแห่งหนึ่ง ภายในประดิษฐานพระเขี้ยวแก้ว และพระทันตธาตุของพระเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งสมัยปฐมกาลยาว5 นิ้ว และพระทันตธาตุของพระราชาจักรทองยาว3 นิ้ว นอกจากนี้ยังมีบาตรเหล็กลูกใหญ่หนึ่งลูกและผ้ากาสาวพัสสีแดงเข้ม ของพระสารติสมาเถระหนึ่งผืนอยู่ในนั้นด้วยล้วนเป็นสมบัติสืบทอดที่มีประมาณค่าไม่ได้